สวัสดีครับ สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับ คลิปยาวๆในตัวนี้นะครับ เป็น Korg AX3000G นะครับ ตัวนี้ที่ผมลงขายนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆครับ แต่คือตามหลักเนี่ยใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ปุ่มกดเนี่ยกดได้ปกติทุกอย่างนะครับ แต่จะมีที่มันจะกดยากๆ เดี๋ยวผมจะซูมมาให้ดูนะครับ เนี่ย เดี๋ยวอยู่ตรงบนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อยู่ตรงหน้าจอวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเสียงโรงงานนะครับ แต่ที่ให้ดูการทำงานทุกอย่างของเจ้าตัวนี้นะครับ ในการใช้งานก็จะมีอะไรบ้าง ไม่ได้เป็นการสอนตั้งนะครับ เพราะว่าคลิปสอนตั้งผมเคยสอนไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ผมลงขายนะครับ แล้วมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรเยอะแยะครับ อันนี้เราอยู่กัน แบงค์ที่1นะครับ นี่นะ อย่างนี้แล้วกันนะครับ volume เท้า volume เท้าอยู่นี้นะครับ volume เท้าเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันทีหลังนะครับ ตอนที่ใช้วาล์วหรืออะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนั้น เวลาเราใช้งานนะครับ สมมติเราจะเซตค่าใช่ไหมครับ ก็คือสามารถเซตได้เลยครับ ตัวนี้สามารถปรับแต่งได้ตลอดอัตโนมัตินะครับ ไฟอันไหนขึ้นก็คืออันนั้นกดได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราผมจะปิดทุกอย่างเลยนี่ครับ ปิด ไม่ต้องกดนะครับ ปิดทุกอย่างเลย นี่ปิดทุกอย่าง อันนี้อะไรเนี่ย ที่ผมบอกนะครับ ปุ่มกดมันจะกดยากนิดนึงแต่กดได้นะครับ ครับ แล้วก็ปุ่มนี้ชอบรวนนิดหน่อยครับ ค่าประมาณบวกลบ1ซึ่งไม่มีผลอะไรเลยนะครับนี่คือเป็นผมปิดหมดเลยนะ preamp ก็ปิด amp ก็ปิดนะครับ modulation ก็ปิด delay ปิด ทุกอย่างปิด อันนี้เป็นเสียงกีตาร์ผมเลย Tuner มันกดตรงนี้นะครับ มันไม่มีปุ่ม tuner นะครับ มันอยู่ที่เราจะตั้งนะครับ เราก็มากดตรงนี้นะครับ เนี่ยปุ่มกดจดยากนิดนึงครับเนี่ย แต่กดได้นะครับเนี่ย tuner ครับ เข้า tuner นะครับ ตัวนี้ผม drop E flat ไว้นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงเนาะ โอเค ออกนะครับผม เนี่ย กีตาร์ก็มีอะไรครับ tuner ปกติ ต่อมานะครับ เข้ามาที่โหมด เราจะเริ่มเปิดใช้งานทีละอย่างก่อนนะ นี่ครับ โหมด Pre Effect นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ มีคอมเพรสเซอร์ มีอันนี้ Pick Up ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตซูมไปตรงนี้ก่อนนะครับ ไปทีละอย่างนะครับ จะได้ชัดเจนเนาะ อันนี้จะเป็นเสียงกีตาร์ Pick Up เหมือนกีตาร์โปร่ง จริงๆเสียงดีนะอันเนี้ย หรือว่าอันนี้คอมเพรสเซอร์นะ คอมเพรสเซอร์ ถ้าเราอยู่คอมเพรสเซอร์ ไฟมันก็จะขึ้น2อันนี้นะครับ อันนี้แล้วถ้ามาดูในโหมด comp มันก็จะมี แล้วเนี่ย มันก็จะมี preamp ก็จะขึ้นมา2อันนะครับ มันจะขึ้นเป็น ลองปรับดูเนี่ยครับ ปรับได้นะครับ ถ้าอันไหนขึ้นไฟคือปรับได้นะ ไปกันละเอียดละเอียดเลย เหมือนเป็นการสอนปรับเลยเนี่ย มันจะขึ้นคำว่า sense นะครับ คือ sense คือความรู้สึกนะ เนี่ย อันนี้หัวน็อตแข็งไปหน่อย ลดลงนะครับ ลดลงอีก อันนี้แค่กีตาร์ผมเพียวๆนะครับ ยังไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับ เปิดแค่ comp นะลองดูต่อมานะครับ โหมดปิกอัพกันบ้าง เสียงดีเลยอันเนี้ย เสียงก็จะขึ้นให้ปรับนะครับ นี่จะมี gain มี volume ยังไม่เป็นไรนะครับ ยังไม่วิ่งนะ แล้วก็มีแหลมอะไรพวกนี้ครับ ก็หมุนปรับเอาตามใจชอบครับ เขาปรับอะไรมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ phase อันนี้เป็น phase mix นะครับ อันนี้เป็นท้าย อันนี้สองชนิดแล้วก็มีเวลาปรับอะไรไฟมันก็จะกระพริบนะครับ อันนี้เป็นเลเวลประมาณนั้นต่อมาอะคูสติกครับจำลองกีตาร์โปร่งประมาณนี้นะครับ ต่อมา Walk Wow ถ้า Walk Wow ปุ๊บเนี่ย มันจะมาขึ้นที่ volume เท้าทันทีนะฮะ volume เท้าใช้งานได้เลยนะครับ ดูนะครับใช้งานได้นะครับต่อมาไปกันเร็วๆนะครับ เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวนะ Auto Wow ก็ปรับตรงนี้เหมือนกันนะครับ ไฟขึ้นอันไหนก็ปรับได้เลย จะปรับอ้วกมากอ้วกน้อยก็ว่ากันไปนะครับ ตามนั้น ต่อมาเป็นอะไรไม่รู้ vibrato เป็นเสียงเขย่า ปรับได้หมดนะนี่อันนี้เป็น chorus flanger อันนี้ octave นะครับ อันนี้เป็น ring อันนี้เป็นเสียงโดน อันนี้ synth ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแล้วแต่การเลือกใช้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ก็กดปิดนะครับผม อันนี้คือการปกตินะ เนี่ยไม่ใช้กดปิด เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นว่าปิดตอนนี้นะครับต่อมาเรื่องเป็นของกดไปที่ Drive Amp นะครับ กดปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นเสียงแตกนะ พวกนี้เป็น Drive กับเป็น Amp นะครับ ผมจะเลือกไปที่ Tube ก่อน โอ้ คือนี่แทบจะไม่ปรับอะไรนะ เสียงดีนะเนี่ยถ้าเป็น Drive Amp ก็จะขึ้นมา 2 อันนะครับ จะมี gain มี volume มีลองดู อันนี้เป็น volume อันนี้เป็น gain นะ แตกมากแตกน้อยอันนี้ก็จะเป็น volume อ๋อ อันนี้เป็นโทนนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นอยู่โทนนะครับ ต้องดูที่หน้าจอควบคู่ด้วยนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วที่หน้าจอด้วยนะต่อมาเป็น Boutique OQ Boutique Overdrive ก็คล้ายๆกันนะ เสียงดีอยู่นะ ต่อมาเป็น Flat Disc นะครับ ผมขออนุญาตเบานิดนึงนะ ค่อนข้างดังเลย เอาใช้ได้นะ ต่อมาเป็นอันนี้เป็นจำลองตู้แอมส้มนะครับ orange นะครับ อันนี้เป็น metal ต่อมาเป็นแชร์ อันนี้เนี่ยที่มีคนบอกว่าเสียงดีนะครับตัวนี้เลยนะ ผมว่าตัวนี้เสียงดีจริงนะไอ Chair Disc เนี่ย ต่อมาก็เป็น fuzz นะครับ อันนี้เป็น octave fuzz อันนี้เป็น boutique clean เป็น amp clean แล้วตรงนี้ อันนี้ก็เป็น2คูณ12อันนี้เป็นหัว amp เหมือนกันเป็นจะเป็นลองเสียง clean นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ Vox AC 15อันนี้ Vox AC 30อันนี้เป็น UK อันนี้เป็น Modern อันนี้ผมจะปรับให้ดูว่ามันใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับตอนนี้นะครับผม อันนี้ Modern ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้กดปิด ถ้ากับว่าตอนนี้ผมปิดหมดก็เป็นเสียง clean กีตาร์ผมเหมือนเดิม อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนการ จะบอกวิธีการ save ของมันอีกทีนะครับ ในการใช้งานนะครับ การใช้งานจริงๆก็คืออยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้คือเปิดเช็คก่อนนะครับว่าใช้งานได้ปกติทุกอย่าง พอใช้งานได้ปกติแล้วก็มาเปิดกันว่าจะทำเสียง clean ถึงแตกอะไรยังไงนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นคอรัสนะครับ อันนี้ modulation นะครับ เห็นเหมือนเดิมครับก็ปรับได้ อันไหนไฟขึ้นก็คือปรับได้ อันนี้ยังไม่ได้ save ลง preset ไหนนะครับ อยู่ที่เราอยู่ที่แบงค์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับแบงค์หนึ่งเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เป็น multi chorus อันนี้ flanger chorus Dual phaser เพียบนะอันนี้เป็น tremolo rotary ถ้าเขย่านี่เพียบครับเนี่ย pitch shifter ก็มี โอ้เพียบ อันนี้พวกแฟล โอเคปิดนะครับไปเร็วๆเลยอย่าเสียเวลานะครับ ต่อมาเป็นคอรัสนะครับจริงการเปิดเนี่ยเราไม่ต้องกดตรงนี้ก็ได้นะผมลืมบอกนะผมเราแค่หมุนเนี่ยมันก็ติดละเนี่ย นะผม เป็นเหมือนกันนะครับอย่างเช่นกดเนี่ยก็ติดเลยเนี่ย ปิดไปก่อนนะ test ทีละอันก่อนนะครับอันนี้เป็น delay แบบ Echo อะไรก็ไม่รู้ นี้ multi delay อันนี้เป็นเหมือน dot dot โอ้ analog delay ก็มีครับ mod delay เพียบฮะ sweep delay โอ้เพียบ โอ้คอรัสอะไรก็ไม่รู้ mod โอ้เพียบครับ delay โอเคปิดนะครับผม ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับนี่ต่อมา phaser นะมาที่เอ้ย reverb แบบสั้นๆสปริงครับ โอ้โหช่ำ เหมือนเดิมครับไฟขึ้นตรงไหนปรับตรงนั้นแล้วก็ดูนะครับเนี่ยโหมด reverb ก็จะบอกครับมี time มี อะไรเนี่ยของมันนะครับก็เลือกเอาครับปรับอะไรนะครับผมก็จะสาธิต ใช้ผมสอนปรับตรงใช้ผมปรับตรงนี้ให้ดูด้วยเสียเวลาครับใช้ไฟขึ้นปรับได้หมดนะครับเนี่ยหมุนขึ้นหมดนะครับดูหน้าจอนะครับเนี่ยครับหมุนขึ้นหมดนะนี่นะ นี่นะหมุนได้หมดนะครับเนี่ยตัวเลขได้หมดนะครับ ต่อมา plate ได้หมด canyon ก็มาอะไรก็ไม่รู้ต่อมา room มี room นะครับ room มันอาจจะสั้นไปใช่ไหมครับผมจะปรับ time เพิ่มขึ้น ลองดูนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ Studio Hall นะพอ อันนี้เป็น arena เลยครับเหมือนสนามบอลวันนั้น โอ้ช่ำเลย อย่าลืมนะครับนี่แค่กีตาร์แล้วเปิดนี่อย่างเดียวนะครับไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับผมเสียงดีแล้วครับตัวนี้โอเคปิดนะครับผม ก็เป็นเสียงกีตาร์ผมเพียวๆโอเคนะฮะทีนี้ ในเรื่องของตรงนี้ใช้งานได้ปกติในเรื่องของตัวนี้ใช้งานปกติหมดนะครับตัวนี้ใช้งานปกติหมดนะครับ ไม่มีอะไรรวนหรืออะไรนะครับผม ทีนี้มา อย่างที่ผมบอกครับก็เดี๋ยวจะลองต่อมาเป็นการปุ่มเปลี่ยนแบงค์นะครับนี่เปลี่ยนแบงค์นะครับก็คือแบงค์ที่1นี่ เราก็กดเลือกครับจะเลือกอันไหนนะครับ อันนี้เป็นเสียง อันนี้จะเป็นเสียงที่ลงเขาเซตไว้นะครับเราเปิดให้ดู เดี๋ยวถ้ามุมกว้างให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเสียงที่โรงงานนะครับของโรงงาน เนี่ยเบอร์2ก็ว่ากันไปนะครับ นี่อยู่แบงค์1นะครับ เนี่ยเบอร์3ขออนุญาตเบาแอมนิดนึงนะ เนี่ยก็ตั้ง control ก็ปิดเปิดได้นะครับ แบงค์2นะครับ เห็นไหมครับ กดทีนึงเนี่ยมันจะขึ้นนะ เราก็เลือกเอาเราจะเอาเสียงอันไหนนี้ เนี่ย อ๋ออันนี้ใช้เป็น tap นะครับอันนี้เขาตั้งเป็น tap นะ กดเป็น tap นะครับ ดูนะครับ ช้าๆนะ เบอร์4มันตั้งเป็นเสียงแล้วด้วยเบอร์3นะแบงค์3ก็ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะตั้งเป็นอะไรนะครับเราข้ามไปเรากลับไปเบอร์1แล้วกันก็มันจะมีให้เลือกเนี่ย24แบงค์นะครับ24แบงค์ก็เลือกปรับได้เลยนะครับเลือกเบอร์1แล้วกันเดี๋ยวจะสอนเดี๋ยวจะบอกว่ามัน save ยังไงนะครับผมจะปิดเหมือนเดิมนะครับปิดทุกอย่างเหมือนเดิม ปิดไปก่อนเหมือนเดิมผมจะตั้งเสียง clean chorus นะครับเสียงแรกนะให้ดูนะว่าใช้ได้ปกติผมตั้งใส่ comp ก่อนอันดับแรก ไปเร็วๆนะครับผมให้ดูว่า save ได้ปกติ ใส่ reverb สักหน่อยนึงใส่เป็นสปริงก็ได้ อันนี้ผมชอบแล้วกด save ครับเวลา save ทำไงนะครับมาที่ตรงนี้เลยครับเวลาสมมติผมชอบเสียง clean เสียงนี้นี่เราอยู่แบงค์ที่1นะครับผมจะ save ใส่ เราอยู่แบงค์ที่1นะครับผมจะ save ใส่เบอร์1นะครับเบอร์1ก็คืออันนี้นะครับเบอร์1อันนี้ผมจะตั้งอันนี้เป็นเสียงแตกนะลองดู กด save ยังไงนะครับเข้าไปที่คำว่าไว้นะครับกดไว้ทีนึง ที่บอกปุ่มมันกดยากนิดนึงนะครับต้องกดแรงๆนะครับมันก็จะให้มันจะบอกครับว่ามันจะกระพริบนะครับว่าจะให้เอาไว้ตรงไหนนะครับผมก็จะเอาไว้เบอร์1เป็นเสียง clean chorus นะกดอีกทีนึงนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ complete นะครับ เท่ากับแบงค์นี้จะเป็นเสียง clean chorus ละ จะมีแค่ compressor แล้วก็มี modulation chorus แล้วก็มี reverb นะครับอยู่ในแบงค์ที่1เสียงที่1นะครับผม ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนนะครับจะไปเบอร์ไหนกลับมากับเบอร์1ก็เสียงนี้ก็จะยังอยู่นะครับ โอเคนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับต่อมากันเลยนะครับเบอร์2ปิดให้หมดก่อนก็ได้นะครับปิดให้หมดเลยง่ายๆนะครับผมจะตั้งเสียงแตกนะครับเสียงแตกเป็น overdrive แล้วกันนะครับ มันจะขึ้นมา3อันนะครับมันจะขึ้นไฟมา3อันผมก็ปรับโทน Gain ไม่ต้องเยอะมาก ใส่เป็น reverb สักหน่อยนึงนะครับ reverb อยู่ตรงนี้นะครับใส่ reverb สักหน่อยนึงนะครับใส่ reverb เป็น plate ก็ได้ กด save นะครับไว้นะครับกดแรงๆนะครับ ไว้เอาไว้เบอร์2นะครับเบอร์1นี้เป็นเสียง clean เนาะผมจะไว้เบอร์1นี้เสียง clean ผมจะตั้งไว้เบอร์2นะครับเปิดทีนึง complete นะครับผม ได้แล้วครับแบงค์ที่1นะครับเสียงที่1เป็นเสียง clean chorus แบงค์ที่2เป็นเสียงแตก overdrive ที่มี overdrive แล้วก็ delay เฮ้ย reverb แค่นี้ครับ แบงค์ที่3ผมจะตั้งเป็นเสียงแตกเลยอันนี้เดี๋ยวปิดก่อน ผมจะตั้งเป็นเสียงแตกหนักนะ ตั้งเสียงแตกหนักนะครับ ผมชอบแล้วผม save เลยครับ จบครับ อย่างที่บอกนะครับตัวนี้นะครับตรงช่วงเนี้ยที่ผมบอกแต่ตอนแรกนะครับ ตรงช่วงพวก volume เนี่ยพวกนี้จะปรับยากนิดหน่อยแต่ว่าปรับได้นะครับ ตามที่ผมโพสต์เลยนะครับ volume พวกปุ่มไอ้พวกปุ่ม 4-5 ปุ่มเนี้ยครับปรับยากนิดหน่อยแต่ปรับได้นะครับตอนนี้ผมปรับเนี่ยได้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาเล่นต่อไปนะครับเสียงที่1นะครับตอนนี้ผมมีในก้อนในมือผมเนี่ยจะมีก้อนคอมเพรสเซอร์จะมี modulation แล้วก็มี reverb เนาะ ต่อมานะครับพอเราได้เสียงที่เราชอบนะเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับวิธี assign ปุ่ม control นะครับเข้าไปนะครับเข้าไปที่จะให้ปุ่ม control เนี่ยเป็นทำอะไรนะครับจะว่าจะเป็นตอนนี้เราอยู่เสียง clean ที่มีคอรัสเนี่ยครับ เราอยากจะให้ปิดเปิดเสียงแตกปิดเปิด modulation ปิดเปิด delay ปิดเปิด reverb ปิดเปิดอะไรได้หมดนะครับผมมันทำได้ง่ายมากนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำนะครับโดยที่ผมบอกนะครับปุ่มกดมันอาจจะกดยากนิดนึงนะครับแต่มันมีวิธีทำนะครับก็คือกดเข้าไปตรงนี้นะครับเราอยู่หน้าจอแบงค์ที่1นะครับ preset ที่1ตัวที่ preset ที่1ตัวที่เราจะตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเราเข้าไปที่ตัวนี้ครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปก่อนนะฮะ กดคำว่า EXP Control นะครับปึ๊บกดเข้าไปกดแรงๆนะครับ ผมบอกแล้วว่ามันปุ่มมันกดยากนิดนึงนะครับแล้วทีนี้เราก็จะมาดูว่าเราจะตั้งอะไรนะครับ ทีนี้เราจะลองตั้งให้มันใส่ delay แล้วกันนะ ให้มันใส่ delay ในเสียงนี้ ตอนนี้มันไม่มี delay ถูกไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเรา ผมอยากให้มันใส่ delay นะ กดตรงนี้ครับ กดอีกทีนึง กดไปนะครับ แล้วก็เลือกแล้วเลือกตรงนี้ครับ หาคำว่าหมุนนะครับ หมุนหาเลยหา D D ก็คือ delay นะ on off นะ นี่เจอแล้วครับ delay D on off นะครับ เพราะฉะนั้นได้แล้วครับ แค่นี้ครับ แล้วกด save ครับ save ไปเลยนะง่ายๆ save ไปเลยนะ complete จบนะครับ แค่นี้ไม่ต้อง tuner นะครับ มันปุ่มมันกดยากนิดนึงครับ แต่กดได้นะ ย้ำนะครับ กดยากแต่กดได้นะครับ ทีนี้กดนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ กด ตอนนี้เป็นเสียง clean ที่ไม่มี delay นะ เห็นไหมครับ delay ผมไม่ได้เปิดนะครับ delay อยู่นี่นะครับ ไม่ได้เปิดนะ กดครับ เปิด delay ไหมครับ เปิด ง่ายครับ ผมง่ายๆแค่นี้ครับ ปิด delay เปิด delay แค่นี้ครับ หรือว่าเราอยากจะให้มันปิดเปิดคอรัสก็ได้ อยากตอนนี้เป็นเสียง clean มีคอรัส อยากจะให้มันปิดไม่มีคอรัสก็ได้ กดที่เดิมครับ ย้ายกล้องมานะครับ อันนี้เป็นสอนเป็นแนะนำการทำงานของมันนะครับ ว่ามันใช้งานได้ปกตินะครับ กดเหมือนเดิมครับ เลือกอันนี้ครับ อันนี้ง่ายสุดนะครับ หมุนนี่เลยนะ หาคำว่า M M on off นะ เนี่ยซูมไปก่อนนะ ซูมไปก่อน หาคำว่า M on off นะครับ เจอแล้วครับ เนี่ยหมุนไปเรื่อยนะครับ เจอแล้วเนี่ย M on off นะครับ M ก็คือ modulation on off นะครับ ง่ายๆ ก็คือตัวนี้นะครับ on off นะครับ ก็กด save ครับ กด save ปึ๊บนะผม โอเค กลับมาที่เดิม M คือตัวนี้นะครับ ตอนนี้จะเป็นเสียง clean มีคอรัสนะ ลองดู ปิดคอรัส ปิด อันนี้เป็นเสียงกีตาร์ผมเพียวๆเลย อยากใส่คอรัสหวานๆ กดปากเขาให้ แค่นี้ครับผม ใช้ได้แล้ว อันนี้เข้ากับ preset 1เนี่ยง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาอันที่ 2 เป็นอะไรเสียงแตก overdrive ก็เหมือนเดิมครับ อยากจะใส่อะไร สมมติผมอยากจะใส่ delay ไปให้มันหวานๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้กดทีนึงครับ แล้วก็หมุนตัวนี้นะครับ หมุนตัวนี้นะ เข้าไปหา delay on off นะครับ เจอแล้ว กด save กด save เสร็จปุ๊บนะครับ ลองดู ผมจะใส่ delay นะ อันนี้นะ ผมจะใส่ delay นะ อันนี้ผมอยู่ในเบอร์2นะ แต่ว่าไม่มี delay นะ เป็นแห้งๆนะ กด delay ปุ๊บ กด control นะครับ control ก็คือ CTRL นะครับ delay ติดแล้วครับ แล้วสมมติถ้ามันฟุ้งไปเราสามารถมา adjust ตรงนี้เพิ่มได้นะครับ เรามาใส่เพิ่มได้ เนี่ยเรามาสามารถใส่ delay มัน feedback เยอะไปแล้วก็ปรับให้มันน้อยลงเนี่ยครับ ถ้ามัน mix มันเยอะไปใช่ไหมครับ เราก็มาปรับ mix ให้มันลดลงนะครับ mix อยู่ฝั่งนี้นะ ลองดู น้อยไป เยอะไปน้อยไปนะ แค่นี้ครับ กด save ไว้ complete จบ ปิด delay อันนี้เป็นเสียง overdrive แบบไม่มี delay อยากใส่ delay เพิ่มกดตรงนี้นะครับปึ๊บเพิ่มเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ทั้งหมด4เสียงแล้วนะครับ เนี่ยเสียง clean ไม่เสียง clean แบบมีคอรัส เสียง clean แบบไม่มีคอรัส เสียง overdrive แบบไม่มี delay overdrive แบบมี delay ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเสียงแตกก็หลักการเดียวกัน โอเคนะครับ หลักการเดียวกันทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาลองเล่นหมวดอื่นให้ดูนะครับ คร่าวๆนะ ตอนนี้จะหมดแล้วนะครับ test จนครบหมดแล้วนะครับผม ให้ดูอีกนะครับ เหลืออะไรที่ยังไม่ test นะครับ อ๋อ rename นะครับ rename เนาะ rename ก็กดไปครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราปรับ เราก็ปรับตรงนี้นะครับ จะปรับเป็นตัวอะไรเนี่ยครับ ก็เลือกเอาแล้วกดไปต่อ กดไปต่อไงวะ อ๋อ กดตรงนี้ครับ เนี่ย มันก็ไปต่อนะครับ มันก็เลื่อนไปตัวอักษรนะครับ จะตั้งชื่อเป็นอะไรนะครับผม ต่อมาเป็นโหมด noise gate พวกนี้นะครับ noise gate ก็ปรับตั้งเอาเนี่ย มันมี2อัน อันไฟขึ้นตรงไหนคือปรับตรงนั้นนะครับ ง่ายๆเลย หลักการของมัน cabinet นะครับ cabinet ก็จะมีหลายแบบนะ ลองดูเพียบนะครับ ถ้าเราเลือกใช้นะครับ ไม่มีอะไรละ ประมาณนี้ก็ออก ถ้าเราจะใส่อันไหนก็ใส่ ต่อมา amp line นะครับ amp line ก็คือมันให้เลือกนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ หมุนที่ตรงนี้นะครับ มันให้เราเลือกนะว่าเราจะเอาเข้า amp หรือเข้า line นะครับ amp ก็จะมี amp 1 amp 2 amp 3 แล้วก็จะมีเข้าไลน์ นี่อันนี้คือไลน์ อันนี้คือยิงตรง อันนี้คือเข้า amp หน้าตู้ แล้วแต่สัญญาณนะครับ แล้วแต่เราจะใช้นะครับผมโอเคนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ confirm อีกรอบนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างทุกปุ่มเลยนะครับแต่จะมีปรับยากๆนิดนึงนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงปุ่มพวกนี้อาจจะปรับยากนะครับผมโอเค แต่โดยรวมใช้งานได้ดีนะครับวาล์วก็เล่นได้ปกตินะครับโอเคขอบคุณครับ